สวัสดีครับนักลงทุนยินดีต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์วันที่ 5-9 กันยายน 2565 ครับ สัปดาห์นี้เราก็มีคู่ที่น่าสนใจ 6 คู่ได้แก่ทองคำดาวโจนส์ NASDAQ 100 EU GU และ UJ ครับแต่คู่จะมีแนวโน้มจุดที่น่าสนใจตรงไหน เราไปชมกันเลยครับโอเคครับ เรามาดูการวิเคราะห์แนวโน้มทองคำสัปดาห์นี้กันก่อนเลยครับ สัปดาห์นี้ทองคำเรายังคงให้รอเด้ง sell ครับ โดยโซนที่เรารอเด้ง sell คือ 1721 จนถึง 1733 ครับ ทำไมผมถึงให้รอเด้ง sell ที่โซนนี้ครับนักลงทุน โอเค เรามาดูเหตุผลกันก่อนเลย ก่อนอื่น ปัจจุบันเราอยู่ใน time frame H4 หรือ 4 ชั่วโมงนะครับนักลงทุน นักลงทุนเห็นอะไรไหมครับ ผมได้ตีกรอบราคา Channel ที่เป็น Regression Trend ไว้ ถ้าเรามองย้อนกลับไปเล็กน้อย นักลงทุนจะเห็นว่าเขามีการทดสอบแนวรับของกรอบราคานี้ก่อนจะมีการปรับฟื้นตัวครับนักลงทุน ซึ่งตอนที่เขาปรับฟื้นตัวเป็นจังหวะเดียวกับ ที่เขาได้ทดสอบ Oversold ครับนักลงทุน RSI 14 ทดสอบโซน Oversold และก่อนจะมีการปรับฟื้นตัวทำให้เป็น 2 ปัจจัยว่าทำไมปัจจุบันเขายังมีการปรับฟื้นตัวครับนักลงทุน ทีนี้เรามาดู sell zone ดีกว่า ตัว กรอบราคา Channel Regression Trend เนี่ย แนวต้านของเขามันไปตกอยู่บริเวณโซนเดียวกับ sell zone ของเราครับนักลงทุน อันนี้คือเหตุผลแรกว่าทำไมผมถึงให้รอ sell zone นี้ครับ เหตุผลที่ 2 แนวรับแนวต้านในอดีตครับนักลงทุน 1 2 2 จุดนี้ เหตุผลที่ 3 เขามีการ ลด low ลด high ครับนักลงทุน เห็นไหม หากเขาขึ้นมาจุดนี้ หรือขึ้นมาถึง 1733 ตรงนี้ และมีการปรับตัวลดลง 1733 ตรงนี้ยังไม่ถือว่าทำ high ใหม่นะครับนักลงทุน เพราะว่ายังไม่ชนะ high ก่อนหน้า ทำให้ หากเขาลงในช่วงโซนนี้จริงๆ จะเป็นการยืนยันว่ากรอบราคา ขาลงระยะสั้นจะยังคงอยู่ครับนักลงทุน โอเคสำหรับทองคำสัปดาห์นี้ยังคงรอเด้ง sell นะครับ แต่เราพูดถึงกรณี worst case หากมีเขาปรับตัวสูงขึ้น สูงขึ้นจริงๆ และเหนือกว่า 1740 หรือบริเวณ 1745 ตรงนี้ครับน้องทุน เอาอันนี้ออกก่อน สักครู่ครับ ตรงนี้ครับน้องทุน จุดนี้เราจะพิจารณา cut loss นะครับ หรือ cut ขาดทุนครับน้องทุนทำไมครับ เพราะว่าเราจะไม่ยื้อเขา เนื่องจากเขามีการทะลุกรอบราคา regression trend ของเรา และยังทะลุแนวรับแนวต้านในอดีตที่เรามองไว้ หากเรา ยื้อแล้วปล่อยให้เขาลากแนวโน้มที่เขาจะปรับตัวสูงขึ้น ถึง high เดิมของเขาจะยังมีครับนักลงทุนกรณีที่เขาปิดตัวเหนือกว่า 1744 ตรงนี้นะครับ เราจะ cut loss ทันทีครับ หรือพิจารณานะครับนักลงทุนถ้าเราคู่ต่อไปครับดาวโจนส์ครับนักลงทุน สัปดาห์นี้ดาวโจนส์เรายังคงรอเด้ง sell ครับ ซึ่งโซนที่เราจะรอเด้ง sell คือ 32746 จนถึง 33106 ครับนักลงทุนทำไมเราถึงรอเด้ง sell ที่โซนนี้ โอเค เราไปดูเหตุผลกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเราไปดูที่ day 1 หรือ time frame 1 วันนะครับนักลงทุน นักลงทุนจะเห็นอะไรไหมครับ เรายังคงใช้เส้น trend line ที่เราตีตลอดช่วง 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมา แสดงถึงเขายังคงอยู่ในแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ในระยะกลางตรงนี้ ซึ่งวันนี้เราได้ตีเส้นเพิ่มครับของเส้น trend line ขาขึ้น คือเส้นนี้ครับนักลงทุนเสริมเข้ามา โอเค เราไปดู H4 กันดีกว่าครับนักลงทุน H4 นี่คือปัจจัยแรกคือทำไมเราถึงรอ sell นะครับ คือเรายังคงเทรดตามเทรนครับนักลงทุนก็คือโซนนี้ และเขายังประกอบไปด้วยแนวรับแนวต้านในอดีตครับ ตรงนี้ โซนนี้ก็ได้ครับ และตรงนี้ก่อนที่เขาจะมีการเบรกลงมาครับนักลงทุนนี่คือเหตุผลที่ 2 เหตุผลที่ 3 หรือเหตุผลพิเศษของเราในวันนี้ หากเขามีการปรับฟื้นตัวตรงนี้จริงๆ โดยที่ยังไม่ทำ low ใหม่ และเหนือกว่า high ย่อนตรงนี้คือเหนือกว่า 32006 ตรงนี้ได้เราสามารถใช้เทคนิคตีเส้น Fibo เข้ามาช่วยได้ครับนักลงทุน ถ้าเขาฟื้นตัวตรงนี้จริงๆ และเหนือกว่าบริเวณนี้ นักลงทุนเห็นอะไรไหมครับ จุด sell zone ของเรา มันไปตรงกับแนว Fibo 61.8 จนถึง 50.0 ครับนักลงทุนอันนี้คือเหตุผลพิเศษสำหรับหากเขาฟื้นตัวตรงนี้จริงๆนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงหากเขาทะลุ sell zone ของเราจุดไหนที่เราจะควรพิจารณา cut ครับ คือจุดนี้ครับนักลงทุนทำไมถึงจุดนี้ จุดนี้เราจะต้องพูดว่าหากเขาทะลุเหนือกว่าเส้น trend line เส้นนี้ได้ และปิดตัวรายวันหรือปิดตัว H4 เหนือกว่าเส้นนี้ หากนักลงทุนเทรดสั้นนักลงทุนควรยอม เพราะว่าหากเขาสามารถปิดตัวและสามารถรักษาระดับเหนือกว่าเส้น trend line ขาลงตรงนี้ได้ การที่เขาจะไปต่อจะมีโอกาสค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่านักลงทุนเห็นอะไรไหมครับ หากเขาเหนือกว่าเส้นนี้จริง ๆ การที่เขาจะทะลุโซนแนวต้านตรงนี้ไปจะเป็นการบ่งบอกว่ามีอะไรมาหนุนสนับสนุนให้เขาขึ้นถึงขนาดนั้นครับ โอเคครับคู่ต่อไปคือ NASDAQ 100 NASDAQ 100 สัปดาห์นี้เรายังคงรอเด้ง sell ครับนักลงทุน โซน sell ที่เราจะรอคือ 12288 จนถึง 12632 ครับทำไมเราถึงรอเด้ง sell ที่โซนนี้ครับนักลงทุนโอเค เราไปดูปัจจัยของเรากันดีกว่า ตอนนี้ปัจจุบันเราอยู่ใน time frame day 1 นะครับนักลงทุนเห็นอะไรไหมครับ เขามีการปรับตัวลดลงลดลง ลงมา และช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เขามีการปิดตัวรายวันต่ำกว่าแท่งก่อนหน้าตลอดเลยนักลงทุนเห็นไหม ซึ่งทำให้เรา มีแนวโน้มรอเด้ง sell ในสัปดาห์นี้ เพราะว่าเราจะรอเด้ง sell ตามเทรนครับ โดยเทรนที่เราได้ตีไว้ ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็ยังคงใช้ได้อยู่คือเส้น trend line ขาลงระยะสั้นเส้นนี้และเส้น trend line ขาลงระยะยาวเส้นนี้ ซึ่งเป็น trend line ขาลงใน time frame day 1 ครับนักลงทุนจัดค่อนข้างหนาครับ ถ้าไม่มีปัจจัยมาสนับสนุนให้ทะลุ 2 เส้นนี้ได้ โอเค ทีนี้เรามาดู ใน time frame H4 กันดีกว่าครับนักลงทุน ใน time frame H4 จะประกอบไปด้วยแนวรับแนวต้านในอดีต ในช่วงที่เขาได้ทำมา ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คือใกล้เคียงอะไรคือโซน โอ้โห ขอใหม่ครับนักลงทุน คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ และก็ โซนนี้ก็ยังได้ครับ ซึ่งเป็นโซนเดียวกันครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงรอเด้ง sell ในสัปดาห์นี้นะครับนักลงทุนสำหรับกรณีที่เป็น worst case หรือ หากเขามีการ เด้งขึ้นมาและทะลุ 2 เส้น trend line นี้ เราจะมองว่าการเด้งของเขาเนี่ยถ้ายัง ไม่ได้ปิดตัวรายวันเหนือกว่า นะครับ เราจะต้องรอดูว่า เขาปรับตัวสูงขึ้นกว่า แนว 13118 ตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าเขายังไม่ชนะ high ตรงนี้ การที่เขาทะลุเส้น trend line ตรงนี้ จะแสดงถึงเฮ้ยมันจะเบรกหลอกหรือเปล่า แต่กรณีที่เขาปิดตัวรายวันและเหนือกว่า 13148 ตรงนี้ เราจะพิจารณา cut ขาดทุนนะครับสำหรับ NASDAQ 100 ในมุมมอง sell ของเรา ถ้าเหนือกว่า 13148 ตรงนี้เราจะพิจารณา cut ขาดทุนครับนักลงทุนสำหรับคู่ต่อไปครับ EU หรือ EURUSD ครับนักลงทุน คู่นี้สัปดาห์นี้เรายังคงรอเด้ง sell ที่โซนเดิมครับ ที่ 1.00 จนถึง 1.00942 ครับนักลงทุนทำไมเราถึงรอเด้ง sell ที่โซนนี้ครับ โอเค เหตุผลแรกที่เรารอเด้ง sell ที่โซนนี้เขายังคงอยู่ในเทรนขาเทรนลงนะครับนักลงทุนในกรอบราคาที่เราได้ตีไว้ ซึ่ง เรายังคงเทรดตามเทรนครับนักลงทุน อันนี้คือปัจจัยแรก ปัจจัยที่ 2 เขาประกอบไปด้วย แนวต้าน ตรงนี้ครับนักลงทุนแนวต้านจิตวิทยาและแนวต้านที่เขาได้เคยทำไว้ อันนี้คือเหตุผลที่ 2 เหตุผลที่ 3 ปัจจุบัน ต้องพูดว่าปัจจุบัน EU หรือยูโรโซนยังคงพบกับวิกฤตราคาแก๊สธรรมชาติและราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากครับ ถึงแม้ปัจจุบันจะเริ่มมีแนวทางที่กำลังจะแก้ปัญหาเรื่องตรงนี้อยู่แต่ตลาดได้มองว่าไอแนวทางที่เขาได้ออกมาพูดเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นจริง และปัญหามันยังคงอยู่ทำให้ EU ยังคง อ่อนค่าอยู่ในปัจจุบันนะครับ ยังไม่มีการปรับฟื้นตัวแข็งค่าขึ้นมาแต่อย่างใดในวันนี้ ซึ่งทำให้สัปดาห์นี้เรายังคงมองว่าเด้ง sell ยังคงได้เปรียบครับนักลงทุนสำหรับ SL ของเราหากมีการปรับตัวสูงขึ้นหรือเหนือกว่าเส้น trend line นี้ได้ โซน SL ที่เราจะมองไว้คือหากเขามีการ ปิดตัวเหนือกว่า 1.02039 ตรงนี้ จะแสดงถึงแนวโน้ม EUR กลับมาแข็งค่าในระยะหนึ่งหรือ มีปัจจัยพื้นฐานเข้ามาหนุนให้เขาขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ครับ เราจะ SL ตรงนั้นครับสำหรับ ไม้ sell ของเรา โอเคนะครับนักลงทุนเราจะไม่ยื้อครับ เพราะว่าการที่เขาขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ เป็นการบ่งบอกว่ามีปัจจัยเข้ามาสนับสนุนเขาครับ และค่อนข้างรุนแรงด้วย โอเคครับสำหรับ EUR ในสัปดาห์นี้ โอเคครับคู่ต่อไปคือ GBPUSD ครับ หรือ GU ครับนักลงทุน สัปดาห์นี้เรายังคงรอเด้ง sell นะครับนักลงทุน จุดที่เราจะรอเด้ง sell คือโซน 1.16895 จนถึง 1.17844 ครับนักลงทุน ทำไมเราถึงรอเด้ง sell ที่โซนนี้ครับ โอเค เราไปดูเหตุผลว่าทำไมเราถึงรอเด้ง sell ครับ เราไปดูที่ time frame day 1 กันเลยครับ นักลงทุนเห็นอะไรไหมครับ ตลอดช่วงที่ผ่านมา ทั้งหมด 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการปรับตัวลดลงนะครับนักลงทุน และ ปิดตัวรายวันต่ำกว่าตลอดทุกวันครับนักลงทุน การที่เขาปรับตัวลดลงอ๋อขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอใหม่ครับ การที่เขาปิดตัว ลดลง ต่ำกว่าทุกวันแบบนี้ทำให้ปัจจุบันใน Time Frame Day 1 เนี่ยเขาเข้าสู่โซน Oversold ของ RSI 14 นะครับนักลงทุนทำให้ปัจจุบันเนี่ย หากเขามีการฟื้นตัว เขาจะฟื้นตัวค่อนข้างรุนแรงครับนักลงทุน และโซนที่เรารอ sell อยู่คือโซนนี้จะประกอบไปด้วย แนวรับแนวต้านในอดีตครับ คือตรงนี้ อันนี้จะค่อนข้างเป็น day 1 ครับ เป็นแนวต้านของ day 1 เลย จะอยู่ใกล้เคียงกับ 1.17844 ครับ โอเค ทีนี้เราไปดูใน time frame H4 กันดีกว่าครับนักลงทุน time frame H4 โอเค เราจะเห็นว่า เขาประกอบไปด้วยแนวรับแนวต้านในอดีตด้วยเช่นกันครับ ก็คือบริเวณนี้ ตรงนี้ด้วยครับ อันนี้คือปัจจัยว่าทำไมเราถึงรอ sell นะครับ และ เป็นปัจจัยที่เราเล่นตามเทรนของเขาด้วยครับนักลงทุน ตั้งแต่ตรงนี้ลงมา ผมตีให้ดู หากเขาฟื้นตัวขึ้นมาถึงโซนนี้จะเป็นโซนเดียวกับเส้น trend line ขาลงระยะสั้นใน time frame H4 ครับนักลงทุน เป็นโซนตรงกับ sell zone ของเราด้วย นี่คือปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งครับนักลงทุนสำหรับ SL ของเราสัปดาห์นี้ หากเขาทะลุเส้น trend line เส้นนี้ หรือทะลุโซน sell zone ของเราได้เนี่ย เราจะมองว่า เขาต้องห้ามเหนือกว่า 1.19165 ครับนักลงทุน เพราะว่าเขาชนะ high ตรงนี้ได้ครับนักลงทุน ถ้าเขาเหนือกว่า high ตรงนี้ได้ และปิดตัวรายวันเหนือกว่าเส้นนี้ 1.19165 เราจะยอม cut ขาดทุนครับทุกคน หรือพิจารณา cut ขาดทุนครับ โอเคครับ คู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้ของเราคือ UJ หรือ USDJPY ครับ คู่นี้จะเป็นคู่เดียวที่เราจะรอย่อ buy นะครับ โดยโซนย่อ buy ของเราจะอยู่ที่ 139.276 จนถึง 137.416 ครับนักลงทุน ทำไมเราถึงรอย่อ buy ที่โซนนี้ครับ โอเค เรามาดูเหตุผลดีกว่า เหตุผลแรกคือเรายังคง buy ตาม trend line ของเขานะครับ คือเส้น trend line นี้ครับ ที่เราได้ ตีไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่แล้ว เรายังคงใช้ได้อยู่ เหตุผลที่ 2 คือ เขา โซนนี้จะประกอบไปด้วยแนวรับแนวต้านในอดีตครับนักลงทุนก็คือโซน 1 2ตรงนี้ก็ใช่ เหตุผลที่ 3 ที่เรายังรอย่อ buy ตรงนี้ บางคนอาจจะถามว่าเขาจะย่อลงมาถึงหรือย่อลงมาให้เราได้ buy เหรอ โอเคนักลงทุนดูตรงนี้นะครับ ปัจจุบันเขาได้เข้าสู่โซน overbought เรียบร้อยนะครับของ RSI 14 ใน Time Frame H4 ซึ่งทำให้แนวต้านใกล้เคียงที่น่าจับตามองคือบริเวณ 140.768 จนถึง 141.746 ตรงนี้ 2 ตรงนี้ จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างน่าจับตามองครับ หากเขาปรับตัวทดสอบโซนนี้ และยังไม่สามารถเหนือกว่าได้ การที่เขาจะย่อลงมาเพื่อคลายสถานะ overbought เนี่ย สู่โซน buy zone ของเราเนี่ยจะยังมีครับนักลงทุน ซึ่งถ้าเขาย่อลงมาแล้วเขาทดสอบสู่โซน buy zone ของเรา แนวโน้มที่เขาจะฟื้นตัวในกรอบราคาขาขึ้นจะมีค่อนข้างมาก เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานในปัจจุบัน ก็ยังคงสนับสนุนเขาอยู่นะครับ เนื่องจาก ตลาดยังคงมีมุมมองว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.75% อีกครั้งหนึ่งเพื่อสกัดเงินเฟ้อครับนักลงทุน โอเคนะครับสำหรับคู่ UJ สัปดาห์นี้เราจะรอย่อ buy ครับสำหรับ worst case กรณีที่เขามีการทุบลงมาและต่ำกว่าเส้น trend line เส้นนี้ เราจะมอง ว่า หากเขาปิดตัวต่ำกว่า 135.616 บริเวณนี้ครับนักลงทุน เราจะพิจารณาคัดนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ยื้อครับ เนื่องจากเขาต่ำกว่าสถิติต่ำสุดของเขาที่เขาเคยทำไว้ 2 ตรงนี้ และยังคงต่ำกว่าแนวรับครับนักลงทุน ถ้าเขาต่ำกว่าตรงนี้ได้ เราจะพิจารณาคัดทันทีครับนักลงทุน เราจะไม่ยื้อครับ โอเคนะครับสำหรับแนวโน้มสัปดาห์นี้ของ UJ ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มสัปดาห์นี้ หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับนักลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆจากทางเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ